บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภัตเตหิ กตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโต เยเทวาอัสมิง ฐาเน ทิกตา ทีฆายุกา สัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสัมมตินัง สมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตตวคันติมยะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทานินะภวันตุภูชิตาโสถิงกรุณเตถะวิหารมันทะเลเถระจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสา นิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสชาตาอัทวปปาติกานินยานิกังธัมมะวรังปฏิญจเตสเพปิทุกขสะกรุนตุสังขยัง ถาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสเพปิธัมมจาริโน วุถิงสัมปปุเนยามะธัมเม อริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวยัสตนังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอันตรชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะรัชโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขัปปัตตาจนินทุกขาพยัมปัตตาจนินพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหนตุสเพปิปานิโน เอตาวตาจัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสยาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลคันตุสัพพะเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลคันตุสัพพะเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลคันตุสัพพะเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพรัมปัตตาปัญจกัญจะยังพลังอาตัญจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพรัมปัตตาปัจเจกัญจะยังพลัง อรหันตานัญจะเตชะนะ รักขัง บารมีสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกนัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะเตชะนะ รักขัง บารมีสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกนัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง บารมีสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกนัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง บารมีสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกนัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะเตชะนะ รักขัง บารมีสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกนัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะเตชะนะ รักขัง บารมีสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกนัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะเตชะนะ รักขัง บารมีสัพพโส สัพเพพุทธา พลัมปัตตา ปัจเจกนัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง บารมีสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งได้แหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ